ไปวัด น้ำมนต์เฮ็ดขันน้ำมนต์ไปวัดรดน้ำรด รดน้ำพระก็เอาตัวนี้ล่ะค่ะพี่น้องเวลาเราไปสรงพระเนาะ นี่แต่สมัยก่อนเพิ่นใช้ฝนเนาะเพิ่นมีอันแนวฝนนะ ฝนฝนฝนจั่งซี้เพิ่นผสมน้ำนิดนึงก็มาลูบหน้าลูบตาลูบนำแขนนำหยังหม้องใดมันคันก็หอมเนาะ หอมหอมปอกแล้วก็หอมแกะเบิ่งแล้วก็หอมพี่น้องขมิ้นหอมนะคะทุกคน ขมิ้นหอมเวลาเราเป็นตุ่มเป็นของยายไพก็ออนซอนเนาะ ซื้อเพิ่นมาซาวบาทนี่ สิมาปลูกว่าซั้นพ่อใหญ่ว่าบ่ทันได้ปลูกเอามาหลายมื้อแล้ว เป็นเพิ่นเอาน้ำเอาตัวนี้ล่ะ ปาดใส่คุ ปาดใส่คุมันก็สิลอยเป็นเหลืองเหลือง หอม เอาแป้งใส่นิดนึงคันเข้าป่าเข้าดงเนาะ ถ้าเป็นเกิดตุ่มก็เอาขี้มิ้นตัวนี้ล่ะพี่น้องจ๋า ฝนฝนเนาะ บ่ฝนก็ตำค่ะพี่น้องซุมื้อนี้ใช้ตำแต่สมัยก่อนเพิ่นใช้ฝนเนาะเพิ่นมีอันแนวฝนนะ ฝนฝนฝนจั่งซี้เพิ่นผสมน้ำนิดนึงก็มาลูบหน้าลูบตาลูบนำแขนนำหยังหม้องใดมันคันแม่นหักเป็นแหนงนี่อยู่คือ นี่ หอมคักพี่น้อง ขี้มิ้นหอมเพิ่นว่า พอ เฮ็ด น้ำมนต์ก็ได้เนาะ เฮ็ดน้ำมนต์ สรงพระเอาแต่เพิ่นก็ได้ค่ะพี่น้องหอมขี้มิ้นเหลืองขี้มิ้นหอม เป็นริ้วเป็นริ้วเป็นริ้วอยู่นะพี่น้องเนี่ย <coughs> หอมค่ะพี่น้องว่าขี้มิ้นหอมเนาะ เวลาเราเฮ็ดน้ำมนต์ไปวัด หอม ก็หอมเนาะ หอมหอมปอกแล้วก็หอมแกะเบิ่งแล้วก็หอมพี่น้องขมิ้นหอมนะคะทุกคน ขมิ้นหอมเวลาเราเป็นตุ่มเป็นเพิ่นเอาน้ำเอาตัวนี้ล่ะ ปาดใส่คุ ปาดใส่คุมันก็สิลอยเป็นเหลืองเหลือง หอม เอาแป้งใส่นิดนึง ขี้มิ้นหอมเพิ่นว่า พอ เวลาเป็นประการเป็นงานนี่มาเอาบ้านยายไพเด้อพี่น้องเอ้ยยายไพปลูกไว้เนาะ บ่อึดดอก ขอบคุณนะคะขอบคุณที่รับ เวลาเป็นประการเป็นงานนี่มาเอาบ้านยายไพเด้อพี่น้องเอ้ยยายไพปลูกไว้เนาะ บ่อึดดอก เป็นเหลืองค่ะพี่น้อง ขี้มิ้นหอมเนาะ เป็นริ้วเป็นรูอยู่ในเบิ่งแหน่พี่น้องจ๋า ยายไพเอาไปปลูก ปลูกไว้ถ้ายามเป็นบุญเป็นงานง่าย เฮ็ดต้นบักเผิ้งเพิ่นเอาน้ำ เอาตัวนี้ล่ะ ปาดใส่คุ ปาดใส่คุ มันก็สิลอยเป็นเหลืองๆ หอม เอาแป้งใส่นิดนึง สวัสดีค่ะพี่น้อง ยายไพก็ได้แนวดีมาให้พี่น้องเบิ่ง ขี้มิ้นเหลืองค่ะพี่น้อง หอม ยายไพแกะแล้วยายไพก็เอานี่ล่ะไปหอม ปาดเป็นแว่นเป็นแว่นก็เสียบกับดอกไม้เนาะพี่น้อง เหลืองหอมค่ะพี่น้องจ้า แม่นหักเป็นแหนงนี่อยู่คือ นี่ หอมคักพี่น้อง ก็หอมเนาะ หอมหอมปอกแล้วก็หอม แกะเบิ่งแล้วก็หอมพี่น้อง ขี้มิ้นหอมนะคะทุกคน ขี้มิ้นหอม เวลาเราเป็นตุ่มเป็น เป็นริ้วเป็นริ้วอยู่ค่ะพี่น้อง งามบ่ งามเนาะ เอาไปปลูกแบบใดบุนี่ ยายไพซื้อเพิ่นมา ยายไพก็ออนซอนเนาะ ซื้อเพิ่นมาซาวบาทนี่ สิมาปลูกว่าซั่นพ่อใหญ่ว่า บ่ทันได้ปลูก เอามาหลายมื้อแล้ว เป็นคันเข้าป่าเข้าดงเนาะ ถ้าเป็นเกิดตุ่มก็เอาขี้มิ้นตัวนี้ล่ะพี่น้องจ๋า ฝนฝนเนาะ บ่ฝนก็ตำค่ะพี่น้อง ซุมื้อนี้ใช้ตำ เอาแต่เพิ่นก็ได้ค่ะพี่น้อง หอม ขี้มิ้นเหลือง ขี้มิ้นหอม อืม เฮ็ดน้ำมนต์ก็ได้เนาะ เฮ็ดน้ำมนต์ สรงพระ คันเข้าป่าเข้าดงเนาะ ถ้าเป็นเกิดตุ่มก็เอาขี้มิ้นตัวนี้ล่ะพี่น้องจ๋า ฝนฝนเนาะ บ่ฝนก็ตำค่ะพี่น้อง ซุมื้อนี้ใช้ตำ คันเข้าป่าเข้าดงเนาะ ถ้าเป็นเกิดตุ่มก็เอาขี้มิ้นตัวนี้ล่ะพี่น้องจ๋า ฝนฝนเนาะ บ่ฝนก็ตำค่ะพี่น้อง ซุมื้อนี้ใช้ตำ หอม เบิ่งแล้วก็หอมค่ะพี่น้อง ทาแล้วก็เหลืองติดนำมือเด้พี่น้อง ขี้เฮ็ดน้ำมนต์ก็ได้เนาะ เฮ็ดน้ำมนต์ สรงพระคุณนะคะ ขอบคุณที่รับ เป็นริ้วเป็นริ้วอยู่ค่ะพี่น้อง งามบ่ งามเนาะ เอาไปปลูกแบบใดบุนี่ ยายไพซื้อเพิ่นมา เวลาเป็นประการเป็นงานนี่ มาเอาบ้านยายไพเด้อพี่น้องเอ้ย ยายไพปลูกไว้เนาะ บ่อึดดอก เนาะพี่น้อง อันนี้ขี้มิ้นหอม เหง้าบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง ยายไพก็ได้แนวดีมาให้พี่น้องเบิ่ง ขี้มิ้นเหลืองค่ะพี่น้อง หอม ยายไพแกะแล้วเอาแต่เพิ่นก็ได้ค่ะพี่น้อง หอม ขี้มิ้นเหลือง ขี้มิ้นหอม อืม เบิ่งพี่น้อง เป็นริ้วเป็นริ้วอยู่ ยายไพซัดไปนำเด้อโทรศัพท์เนาะพี่น้อง อันนี้ขี้มิ้นหอม เหง้าบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง เป็นริ้วเป็นริ้วเป็นริ้วอยู่นะพี่น้องเนี่ย อืม <coughs> หอมค่ะพี่น้องว่ะ ขี้มิ้นหอมเนาะ เวลาเราเฮ็ดน้ำมนต์ไปวัด สวยงามเป็นเหง้าใหญ่ๆพี่น้องจ้า เนี่ย แต่สมัยก่อนเพิ่นใช้ฝนเนาะ เพิ่นมีอันแนวฝนนะ ฝนฝนฝนจั่งซี้ เพิ่นผสมน้ำนิดนึง ก็มาลูบหน้าลูบตาลูบนำแขนนำหยังหม้องใดมันคัน สวัสดีค่ะพี่น้อง ยายไพก็ได้แนวดีมาให้พี่น้องเบิ่ง ขี้มิ้นเหลืองค่ะพี่น้อง หอม ยายไพแกะแล้วเป็นริ้วเป็นริ้วเป็นริ้วอยู่นะพี่น้องเนี่ย อืม <coughs> หอมค่ะพี่น้องว่ะ ขี้มิ้นหอมเนาะ เวลาเราเฮ็ดน้ำมนต์ไปวัด ไปวัด น้ำมนต์เฮ็ดขันน้ำมนต์ไปวัด รดน้ำรด รดน้ำพระก็เอาตัวนี้ล่ะค่ะพี่น้อง เวลาเราไปสรงพระเนาะ นี่ เวลาเป็นประการเป็นงานนี่ มาเอาบ้านยายไพเด้อพี่น้องเอ้ย ยายไพปลูกไว้เนาะ บ่อึดดอก เป็นริ้วเป็นริ้วเป็นริ้วอยู่นะพี่น้องเนี่ย อืม <coughs> หอมค่ะพี่น้องว่ะ ขี้มิ้นหอมเนาะ เวลาเราเฮ็ดน้ำมนต์ไปวัด สวยงามเป็นเหง้าใหญ่ๆพี่น้องจ้า เนี่ย ไปวัด น้ำมนต์เฮ็ดขันน้ำมนต์ไปวัด รดน้ำรด รดน้ำพระก็เอาตัวนี้ล่ะค่ะพี่น้อง เวลาเราไปสรงพระเนาะ นี่คันเข้าป่าเข้าดงเนาะ ถ้าเป็นเกิดตุ่มก็เอาขี้มิ้นตัวนี้ล่ะพี่น้องจ้า ฝนฝนเนาะ บ่ฝนก็ตำค่ะพี่น้อง ซุมื้อนี้ใช้ตำ ยายไพก็ออนซอนเนาะ ซื้อเพิ่นมาซาวบาทนี่ สิมาปลูกว่าซั้นพ่อใหญ่ว่า บ่ทันได้ปลูก เอามาหลายมื้อแล้ว เป็นเบิ่งพี่น้อง เป็นริ้วเป็นริ้วอยู่ ยายไพซัดไปนำเด้อโทรศัพท์ สวยงามเป็นเหง้าใหญ่ๆพี่น้องจ้า เนี่ย ไปวัด น้ำมนต์เฮ็ดขันน้ำมนต์ไปวัด รดน้ำรด รดน้ำพระก็เอาตัวนี้ล่ะค่ะพี่น้อง เวลาเราไปสรงพระเนาะ นี่ ไปวัด น้ำมนต์เฮ็ดขันน้ำมนต์ไปวัด รดน้ำรด รดน้ำพระก็เอาตัวนี้ล่ะค่ะพี่น้อง เวลาเราไปสรงพระเนาะ นี่ยายไพก็ออนซอนเนาะ ซื้อเพิ่นมาซาวบาทนี่ สิมาปลูกว่าซั้นพ่อใหญ่ว่า บ่ทันได้ปลูก เอามาหลายมื้อแล้ว เป็นสวัสดีค่ะพี่น้อง ยายไพก็ได้แนวดีมาให้พี่น้องเบิ่ง ขี้มิ้นเหลืองค่ะพี่น้อง หอม ยายไพแกะละคันเข้าป่าเข้าดงเนาะ ถ้าเป็นเกิดตุ่มก็เอาขี้มิ้นตัวนี้ล่ะพี่น้องจ๋า ฝนฝนเนาะ บ่ฝนก็ตำค่ะพี่น้อง ซุมื้อนี้ใช้ตำ สวยงามเป็นเหง้าใหญ่ๆพี่น้องจ๋า เนี่ย เพิ่นเอาน้ำเอาตัวนี้ล่ะ ปาดใส่คุ ปาดใส่คุ มันก็สิลอยเป็นเหลืองๆ หอม เอาแป้งใส่นิดนึง ขี้มิ้นหอมเพิ่นว่า พอเป็นเหลืองค่ะพี่น้อง ขี้มิ้นหอมเนาะ เป็นริ้วเป็นรูอยู่ในเบิ่งแหน่พี่น้องจ๋า ยายไพเอาไปปลูก ปลูกไว้ถ้ายามเป็นบุญเป็นงานง่าย เฮ็ดต้นบักเผิ้ง เป็นริ้วเป็นริ้วอยู่ค่ะพี่น้อง งามบ่ งามเนาะ เอาไปปลูกแบบใดบุนี่ ยายไพซื้อเพิ่นมาเป็นเหลืองค่ะพี่น้อง ขี้มิ้นหอมเนาะ เป็นริ้วเป็นรูอยู่ในเบิ่งแหน่พี่น้องจ๋า ยายไพเอาไปปลูก ปลูกไว้ถ้ายามเป็นบุญเป็นงานง่าย เฮ็ดต้นบักเผิ้งเป็นเหลืองค่ะพี่น้อง ขี้มิ้นหอมเนาะ เป็นริ้วเป็นรูอยู่ในเบิ่งแหน่พี่น้องจ๋า ยายไพเอาไปปลูก ปลูกไว้ถ้ายามเป็นบุญเป็นงานง่าย เฮ็ดต้นบักเผิ้ง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับ เพิ่นเอาน้ำเอาตัวนี้ล่ะ ปาดใส่คุ ปาดใส่คุ มันก็สิลอยเป็นเหลืองๆ หอม เอาแป้งใส่นิดนึง เอาแต่เพิ่นก็ได้ค่ะพี่น้อง หอม ขี้มิ้นเหลือง ขี้มิ้นหอม อืม เป็นริ้วเป็นริ้วอยู่ค่ะพี่น้อง งามบ่ งามเนาะ